ถ้าพูดถึง Mercedes-Benz ในตำนานเนี่ยเขาเรียกว่า ยิ่งปีเก่านะคะ ยิ่งดูมีมนต์ขลังนะคะ ยิ่งเท่นะคะ Benz CLK สองสี่ศูนย์ Avantgarde นะคะโฉม W สองศูนย์เก้า ปี สองพันสี่ ค่ะ คุณผู้ชมที่มองผิวเผินแบบนี้นะคะ ความสวยของเขานะคะ ทุกกระเบียดนิ้วเลยก็ว่าได้เดิมๆเลยไม่มีชนหนักนะคะ ต้องบอกก่อนรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใด คันนี้รถเจ้าของเดียวค่ะ ออกศูนย์เบนซ์ธนบุรีนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ที่ Admire มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วย หรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะคะ ในราคาเพียง แปดเก้าเก้า กับรุ่นออปชั่นตัวท็อปท็อปแบบนี้ค่ะ เพราะเขามาในเครื่อง สองจุดหก หก สูบค่ะ feeling เนี่ยต้องบอกว่าขับสนุกขับมันอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องการตอบสนองนะคะ มีทั้งซันรูฟนะคะ ภายในสวยมากๆ อยากให้ซูมเข้าไปรถปี สองพันสี่ นี่ในตัวของคูเป้เขาก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ไร้ซึ่งขอบนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะคะ สามจุดด้วยกัน การสตาร์ทหัวเกียร์ค่ะ กดที่ตรงนี้ค่ะ สตาร์ทหัวเกียร์เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทแบบนี้ ปึ๊บชึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ในส่วนของออปชันเราอาจจะยังไม่ได้พูดเยอะมากมาย แต่ว่าเราจะให้กล้องนะคะ แพนไปดูภายในว่ารถปี สองพันสี่ ที่หลาย ๆ ท่านอาจกำลังจะตามหาอยู่กำลังหาอยู่นะคะ ความสมบูรณ์เป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของที่กล้องแพนไปนี่ก็จะเป็นจอตรงกลางนะคะ ที่มาติดเพิ่มเอาเป็นจอ Pioneer นะคะ แบบทัชสกรีน แล้วก็อยากจะร้องว้าวสักแบบ หลาย ๆ รอบนะคะ เพราะว่าสวยงามจริง ๆ เครื่องช่วงล่างเกียร์ยังใช้งานได้ปกตินะคะล้อแม็กค่ะล้อแม็กจะเป็นขอบนี้เลยขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ เอ เอ็ม จี ด้วยลดกระจกลงให้ดูนะคะ นี่คุณผู้ชมความสปอร์ตของเขานะคะ ไร้ซึ่งขอบกระจกดูเท่มากๆเลย นี่เห็นไหมคะ เห็นเหมือนกับแอมไหม belt นะคะ เวลาปิดประตูไปตรงคนขับเนี่ยเขาก็จะยื่นออกมา นอกจากช่างที่ชำนาญการของ Admire จะตรวจเช็คแล้วนะคะ บริษัทกูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ report นะคะ ที่คุณลูกค้าที่มาชมรถ Admire ทุกๆคันจะได้ดู report นี้รายละเอียดของรถนะคะ แล้วก็คุณภาพโครงสร้างกี่ดาว อันนี้คือดาวสูงสุดนะคะ ของเขา ห้า ดาว ภายนอกภายในนะคะ เครื่องยนต์สภาพดีนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ในราคา แปดเก้าเก้า หรือว่าในราคาอื่น ๆ ที่พร้อมจะจบนะคะ ทักมาหาเราเลยค่ะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือคุยกันได้ที่ช่องทาง ไลน์ at admirecar นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปด้วย CLK สองสี่ศูนย์ สวย ๆ คันนี้ค่ะ